มื้อนี้ยายธรได้เนื้อค่ะพี่น้อง เนื้อเศษเนื้องัวหั้นนะ ก็เลยสิมาเฮ็ดซี้นหลอด เฮ็ดซี้นหลอดตากแห้งดีๆ ว่าซั่นเพิ่นว่า บาดทีนี้มื้อวานไปตลาดได้ปลาทูมาหลายเข่งเติบ แล้วก็ปลาทูหอม ก็เลยคิดพ้อว่า เอ้า พอดีละเฮาหลายแนว ก็สิเลยเอาเนื้อซุมนี้ว่าสิเฮ็ดไว้กิน ส่งไปให้ยายกินนำซะ ส่งไปยายอยู่ทางสุรินทร์พู้นนะพี่น้อง บ่ได้พอแดดส่ำเด้ ได้เคิ่งแดดหนึ่ง เพราะว่าสิฟ้าวส่งเนาะ ปองใส่พ่อใหญ่ลาวไปซื้อลังโฟมมาให้ บ่หันไปซื้อลังโฟมใหญ่ บาดทีนี้มันใหญ่โพดพี่น้อง ของบ่หลาย ก็เลยได้ไปซื้อใหม่ เป็นลังโฟมเล็กนะ ของที่ส่งให้แม่ยายธรสิมีหยังว่าติ ก็สิมีอันนี้พี่น้อง ปลาทูนึ่ง ปลาทูนึ่งไปให้ยาย แล้วก็สิมีอันนี้ ปลาทูหอมเนาะค่ะเนาะ ของผู้เฒ่าอยู่เฮือนอยู่ซาน แล้วก็มีบางหันล่ะค่ะพี่น้องนะ เนื้อแห้งซี้นหลอดเฮานี่แหมพี่น้องค่ะ แล้วก็จะมีปลาเด้อค่ะเด้อ ปลาขาว ปลาสร้อย ปลานาบ้านเฮาแหมพี่น้องนี่ สิฝากไปสู่ยายกิน เว้าพื้นแม่ยายธรกับผู้เฒ่า 70 กว่าปีเนาะพี่น้องค่ะ อยู่กับหลาน หลานกับหลานพิการ เพิ่นไปอยู่ท่งนาซะเด้อ อยู่นา เฮือนก็มีอยู่หังบ่อยู่ ไปนอนเฝ้านาอยู่กับหลานพิการ บาดทีนี้คันสิออกไปซื้อกินซื้ออยากนี่ก็ส่งยากหั้นนะ เว้าพื้นก็มีเอื้อยอยู่นำอยู่หั่นล่ะ เอื้อยเขาก็เที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวเบิ่งอยู่หั่นล่ะ รีวิวสวนบักพริก ก็เลยว่า เออ มีหยังก็ส่งไปให้ลาวกินก่อนนะ เว้าพื้นยายธรก็ส่งให้แม่กินเรื่อยอยู่พี่น้อง บาดทีนี้เด้สิเว้าสู่ฟังเด้อ แม่กับพ่อของยายธร เพิ่นบ่ปากันเด้ แต่เพิ่นหนึ่งบ่ได้อยู่นำกัน อยู่คนละเฮือน อยู่คนละหลัง อีพ่อก็ไปนอนเฝ้าสวนยาง ลางมื้อก็ไปนอนนำเอื้อย ส่วนยายแม่ยายธรนี่ก็อยู่กับหลาน หลานกับหลานพิการเลี้ยงมา โอ้ย จักอีหยังแน่ดอก คือว่าล่ะว่าเฮาเป็นลูกมีหน้าที่ของเฮา ได้กินหยัง ได้อยากหยังก็อยากส่งให้เพิ่นกินหั้นนะ เออ คันมีก็ส่งมาให้แม่กินนำแหน่ ยายธรก็ส่งอยู่เรื่อย บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อ คลิปนี้ก็ส่งให้ไปกินคือเก่าล่ะพี่น้อง ให้ลาวไปใส่ตู้เย็นลาวไว้กิน ยามนั้นลาวก็ฝากใส่หลานไปซื้อแต่ไข่ เวลายายธรเมือยามใดมีแต่ไข่อยู่ในตู้เย็นน่ะแม่ผู้เฒ่าแม่ เวลาสิไปซื้อก็จักสิเอาหลานไปจั่งใดเนาะ ฟังแต่ว่าหลานพิการ มันย่างบ่ได้ นั่งบ่ได้เด้ หลานก็ได้ ต้องอยู่กับหลาน แล้วก็ผู้เฒ่า 70 ปี เป็นตาเหลือโตนคือหยังนี่เด้เดี๋ยวนี้ เอา พวกเฮาเป็นลูกเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดได้เท่าที่ทำนี่แหละว่า เว้าพื้นก็ฮักก็ห่วงทั้งสองคนนั่นล่ะ เพิ่นแฮ่งเฒ่าไปหน้าก็คือว่าล่ะ ผู้เฒ่าบ่ถืกกัน อยู่นำกันก็บ่ได้ บาดทีนี้ส่งเงินก็ส่งไปให้คนละกระเป๋าเด้เดียวพี่น้องค่ะ เว้าพื้นพ่อใหญ่ยายธร คันว่าส่งไปให้แม่เฒ่ากินนี่กับให้ทางพุ้นน่ะ โอ้ ลาวเร็วคือหยัง ตู้ไปซื้อลังโฟมเด้อ กะบักกะบอมเฮ็ดให้ดีๆ ลาวเป็นคนจั่งซี้ละใดตัวพี่น้องค่ะนะ เราก็ทำหน้าที่ของเราไปเนาะ เออ แก้ไขอิหยังบ่ได้ เฮาก็อยู่กับครอบครัวทางพี้แล้วนะ เงินคำก็ส่งให้ใช้บ่ขาดหั่นล่ะพี่น้องคะ แต่ว่าบ่ใค่มาเว้าจริงๆ จังๆ ให้ฟังจักเทื่อหั้นนะ เฮ็ดแต่เรื่องอันอื่นไป สำเร็จแล้วจะเว้าสู่ฟังนะ ตากับยาย ว่าจั่งซี้ ตอนนั้นยายธรก็ปานเฮ็ดจนเจ้าของบ่มีตัวตนก็เฮ็ด เฮ็ดจนว่ามื้อนี้ก็ถือว่าสำเร็จมาขั้นหนึ่งก็ดีใจอยู่ค่ะ